ใกล้เปิดตัวแล้วสำหรับ iPhone 15 Series นะคะ มาอัปเดตข้อมูลล่าสุดว่ามีอะไรใหม่บ้าง แล้วก็เข้าสู่เดือนกันยาแล้วนะคะ แน่นอนว่าสาวก Apple เนี่ยน่าจะรอคอยเลย เพราะว่าตามธรรมเนียมแล้วนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยก็มักจะมีการเปิดตัว iPhone กันในทุกๆปีนั่นเองนะ แล้วก็นอกเหนือจาก iPhone แล้วก็อาจจะมีรุ่นอื่นอย่างอื่นด้วยนะคะ เป็นสินค้าของ Apple เนี่ยแหละว่าจะมีอะไรใหม่ๆก็มักจะเปิดตัวกันในเดือนนี้นะ ซึ่งเขาก็ได้ประกาศออกมาแล้วด้วยนะคะ ว่าจะมีการเปิดตัวกันอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสอง กันยาเวลา สิบโมงเช้านะคะของประเทศสหรัฐอเมริกานะ ซึ่งประเทศไทยของเรานะคะ ก็ต้องบวกไป สิบสอง ชั่วโมงนั่นเองนะ แปลว่าเราจะได้เริ่มกันนะคะ ในวันที่ สิบสอง กันยานะคะ เวลา สี่ทุ่มของประเทศไทยนั่นเองนะ อย่าไปเปิด สิบโมงนะ เอาเป็นเวลาประเทศไทยเราต้องบวกเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะคะ ซึ่งก็แน่นอนว่าน่าจะมีการแบบลากยาวกันข้ามไปถึงวันที่ สิบสาม อย่างแน่นอนเลยนะ ก็ดูกันได้ยาวๆเลยนะคะ ซึ่งในคลิปวันนี้เนี่ยเราก็จะรวบรวมนะคะ ข่าวหลุดที่แบบมีการคาดการณ์หลุดจากตรงนั้นตรงนี้ที่คาดว่าเอ้ยอาจจะจริงเนี่ยออกมานะคะ ว่าตลอดเกือบๆปีวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ มาพูดถึงเรื่องแรกก่อนเลยนะคะ ข่าวหลุดที่มีออกมามีการคาดการณ์กันต่างๆนานาเลย ก็คือในเรื่องของ iPhone 15 Series เนี่ยน่าจะมีออกมาให้เลือกมากถึง ห้า รุ่นก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ก็คือ สี่ รุ่นเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone 15 iPhone 15 Plus และ iPhone 15 Pro iPhone 15 Pro Max เนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะยังมีอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่คิดว่าเอ้ยอาจจะเพิ่มขึ้นมาอาจจะเป็น iPhone 15 Ultra หรือเปล่านะคะ ที่แบบจะเหนือขึ้นไปอีก แต่ปกติเราจะสุดกันอยู่ที่ Pro Max เนี่ยเขาอยากจะทำให้มันไปอีกถึง Ultra เลยนะ ซึ่งหมายว่าถ้าเขาจะออก Ultra จริงๆเนี่ย มันคงจะต้องไม่ใช่แค่สเปคที่เหนือกว่ากันเล็กๆน้อยๆ แต่มันควรจะต้องมีจุดเด่นที่ฉีกออกไปเลย แบบว่ามันต้องว้าว มันต้องซื้ออะ อย่างเช่นตอนที่เป็นรุ่น สิบสี่ ที่ผ่านมาเงี้ย มันเป็นแบบ iPhone สิบสี่ มีรอยบาก แต่ว่า iPhone สิบสี่ Pro Pro Max จะได้เป็นตัว Dynamic Island ขึ้นมา ที่แบบมันจะจูงใจในการซื้อได้มากกว่า ก็ถ้าเขาจะมี Ultra ออกมาจริงๆ คิดว่าน่าจะเป็นลูกเล่นอะไรที่จะต้องน่าสนใจมากๆ ถึงจะดึงคนให้มาซื้อได้นะ เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ย ไมค์ก็ชอบใช้แบบตัว Max อยู่แล้ว ตัวแบบ Pro Max มาโดยตลอดอะไรเงี้ย ถ้ามี Ultra จริงคงต้องต้องพิจารณาหนักๆเลยว่า เอ๊ะ อะไรนะที่มันจะมาดึงให้เราจะต้องเพิ่มไปอีก เพราะว่าอย่างที่รู้กันดีว่า Apple ก็ขึ้นราคาทุกปีโหดร้ายอยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดไปถึง Ultra ก็อืม เดี๋ยวดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าในเรื่องของตัวสเปคนะคะ ก็มีการคาดการณ์เหมือนกันว่า iPhone 15 iPhone 15 Plus เนี่ย ก็น่าจะคล้ายๆกับทุกๆปีที่ผ่านมา ก็คือการเอาตัวของ iPhone สิบสี่ Pro iPhone สิบสี่ Pro Max เนี่ยมา drop ลงมา เอามาอยู่ในจุด ของตัว iPhone 15 กับ iPhone 15 Plus แทนนะคะ ก็คิดว่าคงจะได้ Dynamic Island มาใช้ทั้งตัวของซีรีส์ iPhone 15 แล้วแหละ แล้วก็เรื่องกล้องหรือชิปอะไรเนี่ยก็แน่นอนว่าน่าจะมาอยู่ตรงนี้ แต่ว่าสิ่งใหม่ที่เราต้องรอคาดหวังกันก็คงจะเป็นในเรื่องของ Pro แล้วก็ Pro Max อีกเช่นเดิมนะคะ หวังว่ามันจะมีอะไรว้าวๆออกมาให้เราได้เล่นกันนะคะ ก็ต้องรอดูกันเลยค่ะในเรื่องนี้ มาพูดถึงเรื่องต่อมากันเลยนะคะ Dynamic Island บ้างดีกว่านะ แน่นอนว่าในรุ่นก่อนหน้านี้นะคะ iPhone 14 Series เนี่ย มีการแบ่งชนชั้นอย่างชัดเจนเลยระหว่าง iPhone 14 กับ iPhone 14 Plus ที่จะไม่มีการใช้งาน Dynamic Island นะคะ ยังคงเป็นรอยบากอยู่เหมือนเดิมนะ แต่ว่าจะมีให้ใช้เฉพาะในรุ่น iPhone 14 Pro แล้วก็ iPhone 14 Pro Max เท่านั้นนะ ก็ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนที่เปิดออกมาเนี่ย เชื่อว่าก็จะทำให้หลายคนเนี่ยแบบลำบากใจว่าเอ้ยเอารุ่นไหนดีนะ จะเป็นตัวธรรมดาหรือว่าจะเป็นรุ่น Pro ดีนะ เพราะจะได้เล่นฟีเจอร์ใหม่ตรงนี้นะ แล้วมันก็ดูสบายตามากขึ้นจริงๆนะคะ มากกว่าตอนที่มันเป็นรอยบาก แต่ว่าในการคาดการณ์ของ iPhone 15 Series เนี่ย ก็คิดว่าน่าจะใจดีให้ในส่วนของ Dynamic Island นะได้ใช้กันในทุกๆรุ่นแล้วนั่นเองนะ แต่อาจจะต้องยังลุ้นกันต่อนิดนึงว่าในส่วนของเทคโนโลยีโปรโมชั่นหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ของเราเนี่ย เขาจะยอมใส่มาให้ใน iPhone 15 กับ iPhone 15 Plus หรือไม่ หรือว่าจะยังกักเอาไว้ให้เฉพาะรุ่น iPhone 15 Pro แล้วก็ตัว Pro Max เท่านั้นอันนี้ก็ต้องมาดูกัน แล้วก็ในส่วนของ Always On Display อีกอะไรต่างๆ ที่เคยมีในรุ่นของ iPhone 14 Pro iPhone 14 Pro Max เนี่ย จะยอมใส่มาให้ใน iPhone 15 ไหม หรือว่าจะตัดทอนบางส่วนออกไปอยู่นั้นเนี่ย อันนี้ต้องมาลุ้นกันนะคะ ซึ่งขอบหน้าจอเนี่ยเขาก็มีการคาดการณ์ว่าขอบดำๆตรงนี้ จริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างเล็กอยู่แล้วนะ แต่เขาก็คิดว่ามันน่าจะเล็กลงไปได้อีกถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ก็จะทำให้เราใช้งานได้มากขึ้นจอมันก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนั่นเองค่ะ มาพูดถึงเรื่องของดีไซน์บ้างดีกว่านะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่คาดการณ์กันมาในทุกๆปี เป็นเรื่องที่เราลุ้นกันมาแบบสุดๆ แต่ว่าเท่าที่คาดการณ์ก็คิดว่าน่าจะยังคงดีไซน์เดิมเอาไว้นะคะ ประมาณแบบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะ ก็คือยังคงเป็นดีไซน์ของขอบเหลี่ยมๆแบบนี้แหละที่คาดการณ์กันนะ แต่อาจจะมีเรื่องของสีนะคะที่มีการคาดหวังกันในปีนี้ว่า เอ้ยสีเนี่ยน่าจะมาในโทนของสีแดงเนี่ยมาวินสุดเลยในการคาดการณ์นะ ก็คือพวกแดงเบอร์กันดีนะ ในเรื่องของรุ่นโปรพวก Pro และ Pro Max นั่นเองนะ หมายก็ว่ามีโอกาสเป็นไปได้ แล้วก็อีกสองสีที่มีการคาดการณ์นะคะ ก็คือในเรื่องของสีชมพูกับสีเขียวที่ดูมีความเป็นไปได้ก็จะมีสามสีนี้ แต่หมายว่านะ โพหลักๆเลยน่าจะเป็นแดงเนี่ยน่าจะแบบมาวินสุด เพราะว่าในเรื่องของสีของตัว Pro Pro Max เนี่ยถ้าเราสังเกตกันหมายว่าเขาวาง position ของตัวรุ่นนี้เอาไว้ในแบบแบรนด์ที่มีความหรูมีความแบบเป็นผู้ใหญ่ สีเนี่ยเขาจะไม่เคยสดใสให้เราเลย เขาจะแบบมีความหรูหราพรีเมียมตลอด แล้วก็มีความยูนิเซ็กที่แบบผู้หญิงผู้ชายใช้ได้ หมายรู้สึกว่าแดงอ่ะดูเป็นไปได้ เพราะว่ามันแบบถ้าเป็นแดงเบอร์กันดี หรือว่าแดงไวน์เงี้ยมันมีความสุขุม มีความโต แล้วก็ผู้ชายก็น่าจะกล้าใช้แบบว่าเลือกชอบที่แบบถ้าเกิดใครชอบสีแดงก็น่าจะใช้กันได้หมดเลยนะคะ ก็คิดว่าดูแบบมีโอกาสนะ ชมพูเนี่ยอาจจะยากนิดนึงที่จะ หาโทนหาเฉดของชมพูที่แบบเอ้ยจะชอบกันทั้งฝั่งผู้ชายผู้หญิงและผู้ใหญ่ก็ต้องชอบด้วยอะไรอย่างนี้นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบคิดกันเอาเองอยู่นะคะ แต่อีกหนึ่งจุดในเรื่องของดีไซน์ที่อ่ะหลายปีแล้วปักกันมาหลายปีแล้ว ถามว่าตอน iPhone 14 Series จะออกเนี่ยก็หลายรอบแล้วที่แบบอุ๊ย Type C มาแน่รุ่นนี้มาแน่ๆนะคะ แต่ว่าในรุ่น สิบห้า เนี่ยคิดว่าน่าจะมาจริงๆแล้วแหละ ควรจะต้องมาได้แล้วนะคะ เปลี่ยนจากตัว Lightning Port อันนี้เนี่ยเป็น ยู เอส บี Type C แน่นอน เพราะว่าเขานะคะมีในเรื่องของกฎหมายมาบีบบังคับนั่นเองนะ เป็นกฎหมายของสหภาพยุโรปนั่นเองที่ต้องการจะลดขยะอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็เลยต้องการให้ใช้เป็นแบบ ยู เอส บี Type C กันทั้งหมด ซึ่งก็คาดการณ์กันเอาไว้ว่าในส่วนของรุ่น iPhone 15 และ iPhone 15 Plus น่าจะได้ใช้เป็น ยู เอส บี C แบบ สองจุดศูนย์ นะคะ แต่อาจจะปรับความเร็วให้เท่ากับตัว Lightning ส่วนของ Pro Pro Max เนี่ยก็จะได้ใช้เป็น ยู เอส บี Type C แบบ สามจุดสอง นั่นเองค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจมากๆเลย อีกหนึ่งจุดในเรื่องของดีไซน์นะคะ ที่มีการคิดกันเอาไว้ก็คือในเรื่องของปุ่มเพิ่มลดเสียงที่น่าจะไม่เป็นปุ่มแล้วนะคะ อันนี้ที่เดากันเนาะว่าอุ๊ยเขาน่าจะเอาปุ่มเนี่ยออกไปเลยนะคะ เพื่อแบบว่าทำให้กันน้ำกันฝุ่นได้ดีมากขึ้น เนื่องจากมันจะไม่มีตัวสัมผัสแบบนี้ขึ้นมาแล้ว ไม่มีช่องว่างแล้วนะคะ แต่ว่าซึ่งปุ่มเพิ่มลดเสียงเนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะมีการเปลี่ยนนะคะ ให้เป็นแบบระบบสัมผัสนะคะ เป็นแบบ solid state นะ เหมือนกับ trackpad นะคะ ในตัวของโน้ตบุ๊กของเขานั่นเองนะก็อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะจริงหรือไม่จริงนะ แต่ส่วนตัวนะไมค์กลับรู้สึกว่าไมค์ชอบที่การเพิ่มลดเสียงแบบนี้มันเป็นปุ่ม เวลาเรากดเราแบบไม่ต้องมองเลยอะ <laughs> ส่วนตัวยังคงชอบการเป็นปุ่มอยู่นะ เดี๋ยวก็ต้องมาลุ้นกันว่า เอ๊ะ เขาจะออกมาเป็นแบบไม่มีปุ่มแล้วจริงๆหรือเปล่านะ มาพูดถึงชิปเซตบ้างดีกว่านะคะ แน่นอนว่านี้เนี่ยคาดการณ์ได้ไม่ยากเลย เพราะว่าชิปเซตเนี่ยเขาพัฒนาทุกปีทุกรุ่นอยู่แล้วนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าเขาก็จะหยิบเอาชิปเซตของตัว iPhone 14 Pro แล้วก็ iPhone 14 Pro Max เนี่ยไปใช้นะคะ เป็นกับรุ่นเล็กของตัวซีรีส์ใหม่นะคะ อย่าง iPhone 15 แล้วก็ iPhone 15 Plus นั่นเองนะ ก็น่าจะได้ใช้เป็นตัว เอ สิบหก Bionic นะ ส่วนรุ่นของ iPhone 15 Pro แล้วก็ iPhone 15 Pro Max เนี่ยแน่นอนว่าน่าจะได้ใช้เป็น เอ สิบเจ็ด Bionic นั่นเองนะคะ รุ่นใหม่ แต่อย่างที่บอกไปว่ามีการคาดการณ์ว่าอาจจะเปิดมา ห้า รุ่นไหมจะมีตัวที่เหนือกว่านะคะ อย่าง iPhone 15 Ultra ออกมานั่นเองนะ ถ้าเกิดมีออกมาจริงๆเนี่ยก็คิดว่าชิปเซตของเขาก็น่าจะถูกตีบวกเพิ่มขึ้นไปให้แรงขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็อาจจะเป็นแบบ เอ สิบเจ็ด Bionic Plus หรือเปล่านะคะ คล้ายๆกับชิปเซตของค่ายมังกรนั่นเองที่ก็จะมีการตีบวกเพิ่มขึ้นมาแบบนี้ให้แรงขึ้นจากเดิมมาอีกนั่นเองค่ะ ต่อไปมาพูดถึงตัวของ Memory กันบ้างดีกว่านะคะ ที่มีการคาดการณ์ออกมาว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะสามารถเลือกความจุของ ROM นะคะ ได้เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยยี่สิบแปด กิกนั่นเองนะคะ ก็ในตอนที่เป็น สิบสี่ Series เนี่ยเลือกได้หมดเลย แต่ว่าคาดการณ์ว่าใน iPhone 15 Series นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยน่าจะเลือกได้เฉพาะตรงรุ่นเริ่มต้นนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นของ สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max แล้วเนี่ย น่าจะต้องเริ่มที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกขึ้นไปนั่นเองนะ แล้วก็คิดว่าจะมีความจุใหม่ที่มากถึง สอง เทราไบต์ให้เลือกซื้อกันอีกด้วยนะคะ ซึ่งแอบไปเช็คราคากันมาเบาๆ หนึ่ง เทราไบต์ตอนนี้นะคะ ถ้าเป็น Pro Max นะคะ ของ iPhone สิบสี่ Pro Max หนึ่ง เทราไบต์ ราคาอยู่ที่ หกหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทแล้วนะคะ และแน่นอนว่าปรับขึ้นทุกปีเนาะ ปีละนิดละหน่อยแต่ก็ปรับขึ้นทุกปี ซึ่งถามว่าถ้าเริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกจริงๆนะคะ สำหรับรุ่น Pro และ Pro Max เนี่ยอ่ะ อย่างปีล่าสุดใช่ไหมคะ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทแล้วนะ ปีนี้คาดกันว่าน่าจะเริ่มที่ ห้าหมื่น อย่างแน่นอนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครกำลังสนใจ iPhone 15 Pro iPhone สิบห้า Pro Max เนี่ย น่าจะต้องแบบ อืม จุกันพอสมควรเลย เพราะว่าไม่มี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกให้เลือกแล้ว ต้องแบบก้าวกระโดดไปเลย สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองนะ ถ้าเกิด สอง เทราไบต์นี่ โอ้ my god รอลุ้นกันได้เลยค่ะว่าจะไปที่เท่าไหร่ และสุดท้ายนะคะที่คาดการณ์ก็คือในเรื่องของกล้องนะ แน่นอนว่ากล้องเนี่ยมีการพัฒนาให้ทุกปีอยู่แล้วนะ รู้สึกว่า iPhone เนี่ยเขาก็ค่อนข้างเน้นในเรื่องของการถ่ายภาพอยู่แล้วแหละ พัฒนาเป็นแบบเป็นฟีเจอร์ที่คาดเดาได้เลยว่าอ่ะปรับให้ทุกปีนะ แต่ว่าในเรื่องของความละเอียดของตัวเลขเนี่ยน่าจะยังคงเป็น สี่สิบแปด ล้านอยู่นะคะ แต่ว่ามีการหลุดออกมาว่าน่าจะมีการพัฒนาในเรื่องของเลนส์ telephoto ให้ซูมได้ไกลมากยิ่งขึ้น ซูมได้ดีมากยิ่งขึ้น แต่คำว่าดีขึ้นของเขาเนี่ยจะดีได้ขนาดไหน เพราะว่าถ้าเทียบกับแบรนด์คู่แข่งของฝั่ง Android ตอนนี้เนี่ยเขาทำเรื่องการซูมเอาไว้แบบสุดๆไปเลยนะคะ ซูมถึงดวงจันทร์กันเลย และแต่จริงๆเนี่ยสาวก Apple อย่างเราไม่ต้องซูมดวงจันทร์ก็ได้ ไม่ไม่ได้ดูดวงจันทร์อะไรขนาดนั้น อาจจะแบบคาดหวังให้ซูมดูคอนเสิร์ตได้แบบแจ่มๆเนี่ยก็คงจะแบบว่า happy กันสุดๆแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันว่ากล้องในครั้งนี้เนี่ยเขาจะพัฒนาไปในทางทิศทางไหนเนาะ และนี่ก็คือสรุปของข่าวหลุดทั้งหมดนะคะ เป็นการคาดการณ์สำหรับ iPhone 15 Series นั่นเองนะ เรียกได้ว่าจริงๆแล้วข่าวหลุดต่างๆเนี่ยมันก็มาสร้างความตื่นเต้นเนาะให้กับสาวกของ iPhone ที่กำลังรอคอยว่าอุ๊ยจะได้พบอะไรใหม่นะคะ ก็เป็นอะไรที่เราคาดหวังกันนะ จริงๆก็อยากจะรู้ว่าถ้าเกิดเป็นเพื่อนๆที่ใช้ iPhone สิบสี่ Series อยู่เนี่ย ถ้ามองจากข่าวหลุดทั้งหมดมาเนี้ย แล้วถ้ามันได้จริงๆเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนไหมมันคุ้มค่าหรือเปล่านะคะก็มาแสดงความเห็นพูดคุยกันเอาไว้ได้นะ แต่ส่วนตัวของไมค์เนี่ยก็คิดว่าก็อยากจะเปลี่ยน เพราะว่ามักจะชอบมาชอบเทคโนโลยีกล้องของเขาอยากจะแบบปรับให้มันแบบอุ้ยใหม่ขึ้นไป เรื่อยๆอะไรอย่างนี้ก็รอลุ้นรอดูราคากันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไงนะ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยถ้าปรับมาเป็น ยู เอส บี Type C จริงเนี่ยเชื่อว่าน่าจะขายดีเลยแหละ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรอรอมาทุกรุ่นและรอมาแบบเอ้ยฉันจะเปลี่ยนถ้าเป็น Type C ฉันจะเปลี่ยนเพราะว่าเพื่อนใหม่หลายคนก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันคิดว่าถ้ารุ่นนี้ออก Type C มาน่าจะต้องแย่งกดกันแบบสุดๆไปเลยสงสัยแบบรอของกันอีกนานแน่ๆเลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราก็จะมีคลิปสรุปนะคะว่าหลังจากวันเปิดตัวไปแล้วเนี่ยสรุปแล้วออกมาเป็นยังไงตรงมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวก็จะมีคลิปมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็รอติดตามกันได้เลยนะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรไว้พบกันใหม่ค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย